บัติธรรมภาวนาก็เป็นส่วนหนึ่งของกาย หรือกายคตาสตินะครับ ส่วนขันธ์ที่สามที่วิญญาณไปรับรู้ นั่นก็คือสัญญานามขันธ์ อันนี้ก็คือการสร้างภพสร้างชาติ นอกขันธ์ห้า สัญญาก็คืออดีตที่ผ่านมานะครับ ซึ่งประกอบด้วยทุกข์และสุข ไม่ทุกข์ไม่สุขนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ รูปขันธ์ที่ขันธ์แรกเนี่ย ที่ดินน้ำไฟลมเนี่ย ที่วิญญาณไปรับรู้ และดวงจิตรับรู้ต่อ ก็เป็นการสร้างภพสร้างชาติเหมือนกันนะครับ แต่เป็นการสร้างภพสร้างชาติ อยู่ในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันของภพโลกชาติมนุษย์ แต่ดวงจิตต้องตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวนะครับ ถึงจะเป็นภพโลกชาติมนุษย์ปัจจุบัน ในเวลาที่ปฏิบัติธรรม แล้วดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าช่วงที่ตายนะครับ วิญญาณและดวงจิตเกาะอยู่ในภพโลกและชาติมนุษย์ปัจจุบัน นี่ก็คือชาติสุดท้ายนะครับ เพราะเป็นปัจจุบันอยู่ในขันธ์ห้า ไม่ใช่ไปสร้างภพสร้างชาตินอกขันธ์ห้านะครับ นอกขันธ์ห้าก็คือนามขันธ์ที่ลงท้ายคำว่านามขันธ์มีอยู่สี่นะครับ ส่วนรูปขันธ์ก็มีอยู่หนึ่งเดียว ดินน้ำไฟลมนะครับ ขันธ์ที่สี่ที่วิญญาณและดวงจิตไปรับรู้อยู่นะครับ นั่นก็คือสังขารนามขันธ์ก็คือคิดปรุงแต่งเรื่องในอนาคตนะครับ ก็ประกอบด้วยทุกข์และสุข ไม่ทุกข์ไม่สุข ก็สัตว์มีอวิชชาเป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารทั้งหลายนะครับ สังขารตัวนี้แหละครับ ก็คือนามขันธ์นะครับ สังขารนามขันธ์ อันนี้คือที่ตั้งของวิญญาณหรือภพนะครับ ก็คือวิญญาณและดวงจิตสุดท้ายนะครับ ในช่วงที่ชีวิตสิ้นกายพัง ความตายมาถึงของขันธ์ห้านะครับ ถ้าสังขารนามขันธ์เรื่องอะไร คิดเรื่องอะไร นั่นก็คือแดนเกิดนะครับ ส่วนจะเป็นอะไรนั่นก็คือชาติ เช่นแดนเกิดในนรก ชาติสัตว์นรก แดนเกิดในภพโลกชาติเดรัจฉานนะครับ แดนเกิดในภพอบายก็ชาติเปรตนะครับ แดนเกิดในภพโลกและก็ชาติมนุษย์นะครับ แดนเกิดในภพสวรรค์ชาติเทวดากามภพนะครับ อันนี้คือผืนนาเลวนะครับ ส่วนผืนนาที่สองนั่นก็คือผืนนาปานกลาง